เอาละครับท่านผู้ชมครับเรามาดูกันที่ข่าวแรกเลยได้เกิดเหตุระทึกครับเกิดเหตุเพลิงไหม้โกดังเก็บสินค้าย่านราษฎร์บูรณะนะครับส่งท้ายวันลอยกระทงครับไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 1:45 น.วันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจของสน.ราษฎร์บูรณะครับได้รับแจ้งเหตุว่ามีเหตุเพลิงไหม้ภายในโกดังเก็บสินค้าซอยราษฎร์บูรณะนะครับ29แขวงและเขตราษฎร์บูรณะครับกรุงเทพมหานครเมื่อไปถึงบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยพบว่าเป็นโกดังเก็บสินค้าขนาดใหญ่ปลูกติดกันเนี่ยจำนวนทั้งหมด4หลังนะครับภายในเนี่ยต้องบอกว่าเปลวเพลิงเนี่ยลุกไหม้อย่างรุนแรงพร้อมกับมีกลุ่มควันเนี่ยหนาแน่นปกคลุมไปทั่วบริเวณพื้นที่สลับกับเสียงระเบิดดังเป็นระยะระยะนะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงครับจึงได้เร่งและก็วางหัวฉีดเนี่ยหลายหัวเลยทีเดียวเพื่อทำการสกัดเพลิงเนี่ยไม่ให้ลุกลามออกนอกพื้นที่นั่นเองจากการตรวจสอบเนี่ยก็พบว่าโกดังบางส่วนเนี่ยมีการเก็บนะครับสินค้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าและก็รถจักรยานไฟฟ้ารวมไปถึงบูธจัดแสดงสินค้าทั้งหมดเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะครับทำให้การดับเพลิงเนี่ยต้องบอกว่าแหมเป็นด้วยความยากลำบากนะครับแล้วก็เพลิงเนี่ยลุกลามอย่างรวดเร็วครับเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้เวลาในการควบคุมสถานการณ์นานกว่า3ชั่วโมงครับหลังจากดับไฟได้แล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยทำการตรวจสอบภายในโกดังเนี่ยไม่พบผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและก็เสียชีวิตนะครับส่วนความเสียหายเนี่ยก็อยู่ระหว่างการประเมินนะครับสอบถามนายมูฮัมหมัดครับอายุ 40 ปีเขาเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของพื้นที่เนี่ยได้ให้การว่าอย่างนี้ครับว่าก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยได้เห็นกลุ่มควันเนี่ยมันพวยพุ่งออกมาจากโกดังนะครับจึงได้รีบโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงแต่แหมไม่นานนักนะครับไฟเนี่ยก็ได้ลุกไหม้อย่างรวดเร็วและก็มีเสียงระเบิดเนี่ยดังขึ้นหลายครั้งนะครับเบื้องต้นครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยยังไม่สามารถที่จะสรุปสาเหตุเพลิงไหม้ได้นะครับและต้องรอนะครับผลการตรวจจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนี่นะครับในค่ำคืนที่ผ่านมาเอาละเวลาประมาณสัก1 นาฬิกากว่าๆเนี่ยได้เกิดเพลิงไหม้นะครับโกดังเก็บสินค้าย่านราษฎร์บูรณะนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ระดมรถดับเพลิงและหน่วยกู้ภัยเนี่ยทำการสกัดเพลิงไว้นะครับใช้เวลาประมาณสัก3ชั่วโมงเนี่ยเพลิงจึงสงบนะครับหลังจากที่เข้าไปตรวจสอบภายในโกดังดังกล่าวเนี่ยก็เป็นสินค้าประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้าและรถจักรยานไฟฟ้าและยังมีบูธนะครับจัดแสดงสินค้าเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะครับแต่ว่าการตรวจสอบแล้วไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและก็เสียชีวิตนะครับส่วนสาเหตุนะครับก็จะต้องรอนะครับผลจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการสรุปหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนี้นะครับ
เกิดประกายไฟข้างใน
อ่า
แล้วก็ผมก็ได้ถ่ายเกิด ไฟเนี่ยเป็นแบบนี้เลย
อ๋อ จริงๆแล้วมันมีควันก่อนขึ้นมา
ใช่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 มีควันใช่ครับ
ข้างในแต่ไม่รู้ว่าไอ้ควันนั่นอ่ะมันเกิดจากอะไรใช่ป่ะ
ยังไม่ทราบครับเพราะว่าอยู่เป็นข้างในครับ
แล้วพอสักพักหนึ่งก็มีไฟขึ้นมาเลยเหรอ
ใช่ครับสักพักหนึ่งก็เกิดประกายไฟก่อน
อ๋อ
ได้ยินเสียงปั๊บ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  ก็โทรเพื่อนก็โทรหาดับเพลิง
อ๋อ แล้วก็ไฟก็โหมไหม้อย่างแรงเลยเหรอ
ใช่
ไอ้โกดังนี้เขาเก็บอะไร
เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้า
อุปกรณ์ไฟฟ้า
เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านอ่ะ
อ๋ออุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านแล้วไอ้ตอนเกิดเหตุเนี่ยมีคนอยู่ในโกดังไหมหรือว่าไม่มี
ไม่มีครับไม่มีใครอยู่
ไม่มีนะอ๋อ แล้ว ปกติเขาทำงานกี่โมงเลิกกี่โมง
ก็8 โมงอ่ะ
8 โมงเลิก5 โมงเย็นเหรอ
ใช่ ใช่ประมาณนั้น
อ๋อวันนี้ก็เขาก็ทำงานปกติ
ปกติ
แล้วพอ5 โมงเย็นเขาก็ปิดประตู
ใช่ครับ
แล้วพนักงานทุกคนก็ต่างกลับบ้านไปหมด
ใช่ไม่มีใครอยู่กลับมาแล้ว
อ๋อแล้วไอ้พี่เห็นตอนกลุ่มควันขึ้นมาเนี่ยมันช่วงตอนประมาณกี่โมง
ตี 1:20 กว่า 25นะที่ผมถ่ายรูปเนี่ยตี 1:25
ตี 1:25แล้ว หลังจากตี 1:25เห็นกลุ่มควันแล้วประมาณกี่นาทีมันถึงมีไฟ
ก็จะไม่นานเดี๋ยวสักครู่ครับ
อ๋อไม่ถึงครึ่งชั่วโมงว่างั้น
ได้45 40 42ไฟก็เกิดลุกไหม้ครับ
ประมาณตี 1:42
ใช่
ก็มีแสงเพลิงแล้วก็เต็มพื้นที่แล้ว
ใช่